สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาฉลอง 900 subscribe นะครับ แล้วก็ เราจะไปสู่1,000 subscribe เรามาทำกิจกรรมวันนี้ก็คือ มาช่วยกันทำโรงทานนะครับ ในวันนี้มีของเล่นเยอะแยะเลยสำหรับงานวัดศรีทัศน์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย จุดลงทานนะครับที่เราจะมาทำโรงทานกันนะครับ ตาอุดม ยายโทยายสายโทพร้อมลูกหลานนะครับ อันนี้คือจุดของเรานะครับ
นะครับ
เป็นกองอำนวยการนะครับ
ครับ
เป็นกองอำนวยการ
ขณะนี้ก็มีบรรดาญาติพี่น้องครับตลาดสด
ลงทานมาแล้วนะครับ
อำเภอภูกระดึง นะครับ เจ้าประจำนะครับทุกปีทุกปี
อันนี้ข้าวจี่ ในอำเภอภูกระดึงใช่ไหมครับ
นะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันกับทางวัดศรีทัศน์
ตลาดสดภูกระดึงนะครับ
บ้านศรีฐานอีกเช่นเคยนะครับ
ขายก็จะบุญกันนะครับ ของคุณแม่นะครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันอีกนะ กับลูก
จุดสอยดาวนะครับ อันนี้คุณแม่ครับ ยังไม่ได้นอนเลยนะครับ3 วันแล้วครับ อันนี้ยังไม่ได้นอน อันนี้ยังไม่ได้นอนนะครับ3 วันแล้วครับ เยอะมากนะครับของสอยดาว จุดสอยดาวนะครับ น้องเนนช่วยกันนะครับ รถแห่นะครับ อันนี้รถแห่ นี่นะครับสอยดาว ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย แฝดครับแฝด
เอาแล้วนะคะลุงกับหลาน
ปฐมฤกษ์ครับ อ้าวยิง
ดึงเข้าหาตัวเองลูก
โอ้
<laughs> ตกใจไหม ตกใจไหม เอาเล็งก่อนเล็งก่อน
โอ้
<laughs> มือปืนเป้าสะอาด
ไม่เป็นไรนะครับ
มาเปิดนะครับ2ครับ เริ่มให้น้องครับนะครับ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับทำบุญด้วยกัน ตอนเย็นๆนะครับอันนี้ก็เป็นทำบุญของเด็กๆช่วงเทศกาลโควิดเราก็มีการป้องกันนะครับไม่ให้เกิน จำนวนนะครับที่กำหนดไว้นะครับ สนุกสนานครับสนุกสนาน ขอบคุณครับขอบคุณครับยังขอบคุณครับยัง โอ้โห ครับเด็กๆมาแล้วครับเด็กๆงานวัดครับ
ความเจริญ ทุ่งทองนะครับ
ความสนุกสนานของเด็กๆครับ
ข่าวบุญข่าวกุศลนะครับเกี่ยวกับการ
ตอนนี้อ้วนโดนลุมครับไอ้อ้วนโดนลุมครับ
บุญ
ไอ้อ้วนโดนลุมครับ
มหากฐินนะครับเรียกว่าบุญมหากฐินนะครับเพราะว่าธรรมดาก็จะว่าบุญกฐินแต่นี้นะครับเป็นกฐิน สามัค
ด้วยความ นะครับศรัทธาเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนา โดยกำเนิด
อันนี้กองกฐินนะครับ
นั้นวันนี้ ทุกๆปีก็จะมีบรรดาพ่อแม่พี่น้องมาร่วมด้วยช่วยกันขณะนี้
อร่อยอร่อย
นะครับ
ความสนุกสนานในงานนะครับ นี่คุณตาอุดมครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง แฉลกครับ แหกโค้งครับ มั่วน้ำขาวครับผม สนับสนุนโดยคุณปู่ดมครับขบวนรถแห่ ลงทานไปแล้วครับลงทาน ขบวนแห่กฐินนะครับ นี่คุณยายโทกับคุณแม่นะครับ ลงทาน ไปแล้วครับขบวนแห่ อันนี้เป็นรถแห่กฐินนะครับของบ้านศรีฐาน ใช้รถไถคูโบต้านะครับ แต่งด้วยรถไถบูต้าแล้วก็ผ้าประดับ อันนี้ขบวนเริ่มต้นนะครับ ผู้เฒ่าครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของชาวบ้าน จัดลงทานแล้วครับ ขนมจีนนะครับ น้ำเปล่า อันนี้ขนมจีนครับ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะ
ครับ อันนี้เป็นน้ำนะครับน้ำดื่มนะครับ นี่ขนมจีนครับ เชิญเลยครับหยิบเลยครับ
เดี๋ยวนี้จะเอาคุกกี้ออกข้างหน้า
อันสองอันจะได้ทั่วถึงนะครับ
อันนี้มันขนมมันอย่างก็ดีแค่นี้ ช็อกโกแลตสิเหรอ
ว่าเป็นไทยบ้านไหนเนาะบาท เกือบหมดแล้วนะครับ ขายดีมากครับเพื่อนๆครับ
เวลาขายก็ให้ขายแบบเทน้ำเทท่าเหมือนตอนแจก
จะ ครับ ขอให้ขายดีๆร่ำๆรวยๆชิมแล้วบอกต่อด้วยนะครับพี่ชิมแล้วบอกต่อครับอร่อยครับ
ไปให้คนแก่ไปให้ผู้เฒ่าหมดแล้วเหรอพี่แอน
ครับ
หมดแล้วเหรอของม้วนน่ะ
ครับผม สวัสดีครับ <laughs> อ๋อโอเคโอเคครับเป็นกฎกติกาของวัดนะครับกฎเหล็กครับ ห้ามสอยก่อนนะครับเปิดรอบแรกหมดไปแล้วครับ เด็กๆมาเอาทาร์ตไข่เลยครับทุกค่ะ เบื้องหลังเบื้องหลัง สุขๆครับ นักเก็ตนะครับ ตอนนี้การแห่ต้นเงินเสร็จแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงครับทาร์ตไข่หมดเกลี้ยงภายในพริบตา โสเลบุญครับโสเลบุญ พระอาจารย์ต้อมนะครับ
นี่ใครมีต้นพระป่ามารวมตรงนี้มาตรงนี้มีต้นกฐินมารวมตรงนี้มา มารวมตรงนี้แหละจะได้ถ่ายรูปตรงนี้ร่วมกันด้วยนะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเอาไว้ด้วยนะ ใครได้ต้นกฐินมาก็เป็นต้นปัจจัยน่ะให้เขียนชื่อ นามสกุลเอาไว้ด้วยหรือจะอุทิศให้ใครแล้ว ก็ฝากไว้ นะ ถ้าไม่ฝากไว้ก็
1 2 3
เอาคันนี้โค้งไปนู้นนะตรงข้างหน้านี้ โค้ง ตรงไปเลยตรงเลย
ดูร่มครับดูร่ม
สักงานสัญญาลำบากหัวใจของนางที่ไปโรงเรียนหรือไปเอาบุญเฮา ยังเขาลือเขาสาวามีรถแห่วงใหญ่คักแน่แห่ยังมือเต้าเสียงดังตึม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 ระ
คุณสอยดาวนะครับ100ครับ100ได้5ใบใช่ไหมครับต่อไม้นะครับต่อไม้ เราได้ครบจริงๆครับเราได้ครบเครื่องปั่นมือถือครับ ตอนนี้เราอยู่จุดบริเวณสอยดาวของงานนะครับ สนุกสนานกันมากนะครับดูบรรยากาศ เอ้าได้ครบอีกแล้วเหรอ โอ้โหได้ครกเอาไปแบ่งขอนแก่นครับโอ้โหเพียบเลย200เราคุ้มมากคุ้มมาก นี่เหลือน้อยแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อันนี้หลังจากที่เราแห่นะครับเราก็มาฉลอง ต้นกฐินของเรานะครับแล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปทอดกัน อันนี้คือต้นกฐินของเรานะครับทีมงานเป็นเอกเรื่องเที่ยว นะครับมีคุณตาเหลือก็กำลังแกะไม้เสียบ
ยางมาใส่
ครับเราเสียบแล้วนะครับของเรา
ยางมาใส่
สดนะครับตอนนี้ทำด้นสดเลย ไม้เสียบของเราครับ โดยตาเหลือนะครับ พิธีเปิดนะครับเดี๋ยวเราจะมาจุดโคมกันนะครับสำหรับคืนนี้ งานฉลองกฐินของ ห้วยรังไข่ของเรามีการจุดโคมด้วยนะครับโดยเฉพาะตาเหลือตอนนี้
บ่ ไป
คุณตาเรากำลังจุดโคมนะครับอ้าวนี่
ให้มัน
ขอให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งเรืองแต่เขาว่า
ให้มันดึงหลายๆ
บอกมันดึงแล้วมันดึงแล้วเดี๋ยวจะปล่อยอีก
บ่ตัวเอ้ยมันต้องต่ำให้
บอกมันปล่อยปล่อยแล้วมันขึ้นไปแล้วเนี่ย
นะครับ ขอให้ชีวิตรุ่งเรืองนะครับ
ยังบ่ไปเที่ยมันบ่นั่นเที่ย
ไปแล้ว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 
ยังผู้ทูยัง
ยังสิ
เดี๋ยว
เอาแน่นๆเลยครับเอาแน่นๆเลยครับ
ให้มันตึงๆแล้วพอปั๊บมันไปเลย
นี่
เออ มันบ่ทันได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันบ่ ยัง
<laughs> โอ้ยโผกินไม่มานะครับน้องโผกินไม่มา
ให้มัน จังว่ามันดึงเฮามันสิไปเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
น้องกินยังไม่มานะครับน้องกิน
ไปเลยบัดนี้เออมันไฟมันบ่ไหม้นั่นเที่ย
โอ
มันบ่เต็ม
้
ตกสาเด้อ
โอ้ บ่มันบ่ทันใหม่
สองตานะครับเกือบตกสักแล้ว
บ่มันบ่ทันใหม่รอบแท้นะ
เมื่อกี้ เกือบตกสักแล้ว
ไปเลยบัดนี้
โอ้สุดยอดครับสุดยอดไปแล้วครับ
มันบ่ทันใหม่ไปแล้วบัดนี้
ข้ามสายไฟไปแล้วครับตอนนี้
โอ้ยจะไปดึงสายไฟเด้อ
โอ้หลุดครับหลุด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 โอ้โห ยอดเยี่ยมครับ ไปแล้วครับติดลมบนแล้วครับ
มันบ่ทันได้ใบ
ตาเลี้ยงกับตกสระนะครับ ตอนนี้ถึงวันทอดแล้วนะครับ แม่ออกเยอะมาก เราเอาต้นกฐินต้นเงินต้นทอง มาที่วัดแต่เช้านะครับหลังจากถวาย จังหันเสร็จนะครับก็จะมีการ แห่อ้อมโบสถ์นะครับ แต่
ปีละครั้ง
คุณตาอุดมคุณแม่คุณยายสายโททุมพังพร้อมลูกหลานอุทิศส่วนกุศลให้แก่พ่อประเสริฐแม่มาลีพิบูล คุณตาจาน ยายก้อนถิ่นฐานครับ
ทานข้าวกันก่อนเลย
ขอทุกท่านอยู่ในความสงบและประนมมือไว้ ผ้าแล้วก็หันหน้าไปทางทิศโหระพา สุนันตุพรโตเยเทวา ตุลาเทพเจ้าทั้งหลาย ผู้สิงสถิตอยู่ ร่วมกับข้าพเจ้าทุกๆตนเถิด สาธุ ทางทิศตะวัน กิน สุนันตุพรโตเยเทวา ตุลาเทพเจ้าทั้งหลาย ผู้สิงสถิตอยู่ทางทิศปัจฉิม มีท้าววิรูปักขะเป็นหัวหน้า มีนาคทั้งหลายเป็นบริวาร ขอ จงได้มาร่วมอนุโมทนา ในการถวายกฐินทาน ร่วมกับข้าพเจ้าทุกๆตนเถิด สาธุ หันหน้ามา
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เราเรียกทุกข์เยอะพี่น้องแล้วก็ถวายผ้า อันเป็นส่วนกฐินชิ้นเดียวก็ได้ ไตเดียวก็ได้ กุศลผลนี้
จงสำเร็จแก่
จงสำเร็จแก่
ญาติของข้าพเจ้า
ญาติของข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ขอให้บิดามารดา
ขอให้บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีความสุขเถิด
จงมีความสุขเถิด
อิทังโน
อิทังโน
เทวตานัง
เทวตานัง
แก่
จงสำเร็จแก่
เหล่าเทพเทวดา
เหล่าเทพเทวดา
ผู้รักษาชีวิตของข้าพเจ้า
ผู้รักษา
ริปุเรนติ ตาทลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติ ตุเตภวตุสัพพมัง ลาคันตุสัพพ วตา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาหุตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ อาทินังปทาทิ มโนกัมมังปณิทิเตปทาทินังปทา คุณแม่กองทุนแสงราชา 1,000 บาท149 บาท นางละครทำคุ้มเก่าพร้อมครอบครัว 1,120 บาท นางแท่งทองคำเสน่ห์ อุทิศบุญกุศลให้กับ คุณอนุวงศ์คุณตาอุดมคุณยาย สายโพ คุณคำเหรอ พร้อมลูกหลาน พ่อประเสริฐแม่มาริแม่มาริพิบูลคุณตาจางคุณยายก้อนสิงหาก็เงิน 3,560 บาทสา ธุ